มาดูชีวิตของคนที่เขามีโอกาสน้อยกว่าเรา ใช่ไหมอย่างเช่นว่าเขามีความจำกัดในชีวิตมีความพิการอยากจะให้ เยาวชนทุกคนเนี่ยได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตว่า ได้เห็นคุณค่า ของชีวิตว่าการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเกิดมาเป็นคนเนี่ยนะครับทุกวันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะ มันเกิดมาเป็นคนนี่ก็ยากนะเพราะฉะนั้นให้เรามีความสุขกับการเป็นคนมีความสุขกับชีวิตนะอยู่ในศีลธรรมอันดี
มันก็ทำให้ผมเปลี่ยนความคิดครับว่า ตัวเองอาจจะมีการใช้ชีวิตยากลำบากกว่าคนอื่นหน่อยครับแต่ อุปสรรคมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความสามารถของคนครับมันทำให้ผมมองกลับมามุมนี้ครับส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าทุกคนมีความยากลำบากมีปัญหามีอุปสรรค ที่เป็นของตัวเองครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้จะจัดการ กับมันยังไง ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จากข้างในของเราครับผมว่าเราก็น่าจะมีโอกาส ประสบความสำเร็จในแบบที่ตัวเอง ได้ครับผม
น้องทับทิมจะมีพรสวรรค์เรื่องการวาดรูป วาดรูปเก่ง วาดรูปภาพเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาน้องทำงานคือน้องจะมีความตั้งใจทำมากนะคะ แล้วน้องเวลาทำอะค่ะ น้องก็ทำแล้วก็ยิ้มไปด้วยแบบเหมือนได้ทำศิลปะ น้องก็จะมีความสุขในการทำศิลปะอย่างเงี้ยค่ะ ที่กุ้งเห็นนะคะ ก็จะเป็นการวาดภาพเหมือนภาพคนอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อเขาจะวาดภาพคนได้เสมือน งานศิลปะของน้อง น้องบอกกุ้งว่าน้องเริ่มที่จะชอบศิลปะเมื่อประมาณ10 7 ขวบ
7 ขวบ
ใช่ค่ะ10 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้ว ตั้งแต่น้องอยู่เคโอเคียนนะคะน้องจะชอบการทำศิลปะมาก ผลงานที่โดดเด่นก็จะมีเสื้อ ก็จะมีเสื้อค่ะ เสื้อที่น้องเป็นคนวาดภาพใส่เฟรม แล้วก็เราก็นำเสื้อไปนำภาพไปสกรีนลงเสื้อแบบนี้ค่ะคุณพ่อ ก็จะมีหลายๆลายที่เป็นของน้อง ใช่ค่ะเป็นผลงานของทับทิมค่ะ คือเสื้อนี้เราจะเป็นโครงการเป็นไตรมาสแรกที่เราจะระดมทุนของ ออฟฟิศอะค่ะระดมทุนเพื่อที่จะหาเงินมาจุนเจือหรือว่าค่าใช้จ่ายค่าอาหารให้กับน้องๆอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อก็เลยทำเป็นโครงการขายเสื้อเพื่อระดมทุนมาค่ะ
ครับเราอาจจะพบว่ามีเยาวชนมากมายที่ร่ำเรียนมีสภาพชีวิตที่ดีนะครับแล้วก็อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขแต่เรายังมีเยาวชนอีกบางกลุ่มครับที่อาจจะเกิดมาด้วยความยากลำบากพบกับอุปสรรคในชีวิตมากมายสถาบันคาทอลิกหลายๆสถาบันหยิบยื่นมือเพื่อให้พวกเขาสามารถมีชีวิตต่อไปได้ในสังคมและวันนี้เราอยู่กับคุณพ่ออนุสรณ์นินเขตสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
คุณพ่อแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับท่านผู้ชมนะครับคุณพ่ออนุชาด้วยนะครับวันนี้เป็นเกียรติมากเลย
ครับสวัสดีครับ <laughs> ครับ
นะครับที่สื่อมวลชนคาทอลิกนะครับได้ให้โอกาสนะสถานสงเคราะห์เด็กบ้านคาเมเลียนเพื่อเด็กพิการลาดกระบังของเรานะครับที่จะทำให้ศูนย์ของเราเนี่ยนะครับได้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
ครับ
นะครับนะบ้านของเรานะครับนะเรียกสั้นๆว่าคาเมเลียนโฮมนะครับถ้าชื่อภาษาไทยก็จะยาวเนาะ
อ๋อครับ ยาวยาว
สถานสงเคราะห์เด็กบ้านคาเมเลียนเพื่อเด็กพิการลาดกระบังเนี่ย บ้านของเราครับเราทำงานภายใต้มูลนิธิคณะนักบุญคามิโลแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับนะตอนนี้ในประเทศไทยเราก็ทำงานเกี่ยวกับการดูแลคนเจ็บคนป่วยเนาะทั้งหมด 12 แห่งทั่วประเทศนะครับ
ที่นี่คือจุดที่4แล้วของสถานสงเคราะห์เด็ก
ตรงนี้เป็นบ้านแรกเลยที่ทำเกี่ยวกับ
เรื่องนี้
เรื่องของการดูแลเด็กพิเศษนะครับ
อ๋อครับจุดตั้งต้นของที่นี่
คราวนี้ย้อนเข้ามาที่นี่นะครับนะ ที่นี่นะครับบ้านคาเมเลียนโฮมของเราเนี่ยเราเปิดเมื่อปี 2551 นะครับ2551 ปีนี้ก็13 ปีละ นะครับนะในปัจจุบันเราดูแลเด็กทั้งหมด 89 คน นะครับนะเด็ก 89 คนเนี่ยนะครับเราก็แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มที่เป็น resident ก็คือเป็นเด็กกำพร้านะครับแล้วก็เป็นเด็กที่เป็น เด็กพิเศษด้วยเด็กพิเศษไอ้นี้ก็คือว่าจะมีทั้งดาวน์ซินโดรมนะพิการทางด้านสมองพิการซ้ำซ้อน นะที่ถูกทอดทิ้งนะครับจากครอบครัวต่างๆก็อยู่กับเราที่นี่ 27 คนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนะเรียกว่าเป็นกลุ่ม Day Care Day Care ก็คือว่าเป็นเด็กไปกลับนะครับมาเช้าเย็นกลับนะเราเปิดที่จะให้ดูแลเด็กต่างๆเหล่านี้นะโดยที่เรามีรถไปรับตอนเช้าตอนเย็นก็มีรถไปส่งผู้ปกครองที่สามารถมาส่งได้นะครับก็มาใช้บริการที่นี่นะครับทุกอย่างให้การบริการฟรีทั้งหมด นะครับผมนะโดยที่ไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติศาสนา อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เราดูแลอยู่นะครับในปัจจุบันนี้นะครับก็เรียกว่า โปรแกรม Home Care
Home care
Home Care เนี่ย
ไปบ้าน
ไปดูแลตามบ้านเลยนะครับในบริเวณที่เราอยู่เนี่ยนะครับในเขตลาดกระบังอ่อนนุชประเวศร่มเกล้าแถวเนี้ยนะก็มีอีกประมาณสัก 70-80 เคส
โอ้ครับ
นะครับนะโดยที่เรานะครับจะมีคณะกรรมการอภิบาลนะก็นำโดยจิตภิบาลนะครับที่อยู่ที่บ้านนี้นะครับนะแล้วก็มีพยาบาลมีนักกายภาพ
ครับ
นะแล้วก็เราก็ตั้งเป็นกลุ่มอภิบาล
ครับ
โดยที่ให้เจ้าหน้าที่แต่ละคนเนี่ยสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเพื่อจะออกไปเยี่ยมเยียนผู้ป่วยนะก็เป็นการนำจิตลมของคณะของเราเนี่ยไปมอบให้กับคนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับเราด้วย
สวัสดีครับผมชื่ออาลงกรณ์
อลงกรณ์นะ
ครับบูชาปกรณ์กุศลครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพรินชากระจ่าค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าอายุ 21 ปีค่ะ
ก็ตอนนี้ครับก็กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวครับหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติครับอยู่คณะบริหารธุรกิจครับ สาขาการบัญชีครับผมชั้นปีที่3ครับ
ขอหนูกำลังจะเข้าศึกษาที่มน.กรุงเทพค่ะ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อศิลป์ค่ะพอหนูได้รับทุนของคนพิการค่ะ ที่นู่นเขาจะมีรับทุนของคนพิการ หนูก็ได้ทุน แล้วแบบที่อยากเลือกสาขานี้เพราะว่าหนูชอบดูละคร ชอบทำดูซีรีส์หนูก็ แล้วก็อยากตัดต่อแบบเขาค่ะ ก็เลยเลือกเรียนสาขานี้ ก็รู้สึก
เพื่อน
แปลกที่ตื่นเต้นนะเพราะว่าเราไป คนเดียวแล้ว ไม่รู้จักใครเลยนะก็รู้สึกตื่นเต้น ถ้าเราลองไปจริงๆแล้ว มันอาจจะไม่แย่อย่างที่เราคิดก็ได้ค่ะ
ก็ผมมองว่ามัน เป็นเรื่องที่น่าจะเหมาะกับตัวผมครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมน่าจะสามารถทำได้ ดีครับผม ก็คือโรค CP ครับก็คือเป็นภาวะสมอง พิการครับผมของผมเป็นทางซีกขวาครับทำให้ ร่างกายด้านซีกซ้ายมีปัญหาครับทั้งแขนขาหรือว่าการพูดครับผม ก็ ถ้ามองย้อนไปตอนแรกนะครับก็คือไม่สามารถเดินได้ด้วยตัวเอง อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ครับ แต่พอตัดภาพมาปัจจุบันก็ คือมีผมรู้สึกว่าตัวเองสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นครับแล้วก็สามารถไปเรียนร่วมกับคนปกติได้ครับผม
แต่ก่อนก็นั่งรถเข็นค่ะเดินไม่ได้เลยไม่กล้าเดินด้วยซ้ำค่ะว่าคนบังคับเดินก็จะร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะใช่พอเรามาฝึกมากายภาพมา ย้อนกลับไปโอ้โหเรามาไกลขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย ทั้งด้านการเรียนหนังสือทั้งด้านการกายภาพค่ะใช่มันมาไกลมากค่ะ แต่ก่อนนะคะแต่ก่อนที่ยังไม่มาที่นี่นะคะก็รู้สึกเสียใจเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ออกไปไหนกับครอบครัวเลยใช่ค่ะว่าพอได้มาที่นี่ก็เขาก็จะพาออกไปข้างนอกพาไปดูนู่นนู่นนี่ค่ะรู้สึกว่าของเราไม่เสียใจเลยนะคะเพราะว่าเราก็เหมือนคนหนึ่งเลยค่ะเราก็ปกติทุกอย่างแค่ร่างกายเราไม่เหมือนคนอื่นจิตใจเราปกติ
ครับก็ส่วนตัวผมณตอนที่ยังไม่ได้มาที่นี่ครับก็จะมองว่าเฮ้ยตัวเองมีความต่างจากพี่น้องเพื่อนคนอื่นใช่ไหมครับก็มองว่าตัวเองมีความลำบากในชีวิตครับแต่พอมาอยู่ที่นี่ก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่ได้รับประสบการณ์จากพี่ๆจากพี่เลี้ยงที่ดูแลมันก็ทำให้ผมเปลี่ยนความคิดครับว่า ตัวเองอาจจะมีการใช้ชีวิตยากลำบากกว่าคนอื่นหน่อยครับแต่ อุปสรรคมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความสามารถของคนครับมันทำให้ผมมองกลับมามุมนี้ครับส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าทุกคนมีความยากลำบากมีปัญหามีอุปสรรค ที่เป็นของตัวเองครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้จะจัดการ กับมันยังไง ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจจากข้างในของเราครับผมว่าเราก็น่าจะมีโอกาส ประสบความสำเร็จในแบบที่ตัวเอง ได้ครับผม
มันอยู่ที่ใจเราด้วยค่ะว่าเราจะสู้หรือไม่สู้ของคนปกติและคนพิการนะคะมันก็คืออยู่ที่ใจเราถ้าเราใจเราไม่สู้ เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ถ้าเราไม่ตั้งใจเราก็ไม่สามารถ ไปยืนอยู่ที่สูงได้ มันจะยืนอยู่ที่ต่ำ
แล้วก็น้องสองคนที่ผ่านมาก็คือว่าน้องเต้ยกับน้องวาเนาะก็อยู่ที่บ้านคำเฮียนได้ประมาณ รวมๆแล้ว 13 ปีแล้วนะคะ จากเดิมทีเนี่ย น้อง อยู่กับตากับยายแล้วก็อยู่กับครอบครัวที่บ้านนะคะ เป็นเด็กพิการเขาเรียกว่าน้องมีความพิการทางด้าน สมองนะคะเขาเรียกว่า CP หรือคำว่า cerebral palsy นะคะ ซึ่งความพิการนี้เขาเรียก พิการทางด้านสมองแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายมีความพิการด้วยนะคะ การเดินหรือว่าการพูดลิ้นก็จะแข็งนะคะ ก็จะเห็นได้ จากที่ อาการของน้องที่เป็นนะคะ ก็ การรักษาหลักๆก็คือว่าส่วนมากก็จะในเรื่องของยาเพื่อที่ให้มีลดเกร็งนะคะหรือว่าร่วมกับการกายภาพบำบัดด้วยสำหรับน้องวากับน้องเต้ยนะคะก็เมื่อได้มาอยู่ที่บ้านคาเมเลียนของเรานะคะน้องก็จะเป็นเด็ก โปรแกรมไปกลับนะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะตอนเช้าน้องก็จะมาเรียนหนังสือนะคะโดยที่มีคุณครูกศน.มาสอนด้วยแล้วก็ตอนบ่ายก็จะไป ในเรื่องของกายภาพบำบัด ก็กายภาพบำบัดจนเนี่ยค่ะตั้งแต่แรกเริ่มก็คือน้องไม่สามารถเดินได้ต้องนั่งวีลแชร์จน ใช้เวลาระยะเวลาที่อยู่กับเราได้เกือบ10 ปีอะค่ะน้องก็สามารถที่จะเดินได้นะคะพูดคล่องขึ้นนะคะสามารถที่จะอยู่ร่วมกับสังคมได้ ออกไปมีเพื่อนฝูงสามารถที่จะ เรียนต่อแล้วก็อนาคตก็สามารถที่จะ ได้ทำงานทำการที่ดีขึ้นแล้วก็มาช่วยเหลือครอบครัวของเขาเพราะว่าพื้นฐานทางด้านครอบครัวของน้องทั้งสองคนก็คือมีฐานะยากจนก็คือเด็กที่นี่เกือบ 100% นะคะเป็นเด็กพิการที่ มีฐานะยากจนพ่อแม่ก็คือ แตกแยกครอบครัวแตกแยกเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าพิการซ้ำซ้อนนะคะ ก็คือ ทำให้ภูมิคุ้มกันของน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำมากดังนั้นเนี่ยเป็น ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่าออกไปข้างนอกนิดๆหน่อยๆน้องกลับมาเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะไม่สบายง่ายมากอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ย การรักษาที่ดีการกินยาที่ต่อเนื่องหรือว่าการป้องกัน เสริมภูมิคุ้มกันเข้าไปอาหารที่ดีความสะอาดที่ดีการดูแลที่ดีเนี่ยก็จะเป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับน้องๆที่นี่ซึ่ง นอกจากน้องสองคนแล้วเนี่ยเราจะมีน้อง ที่เป็นเด็กประจำอีกนะคะที่เราดูแลนะคะ ก็ happy นะคะก็คือแบบรักอะค่ะก็คือ พูดได้เลยว่า รักเด็กที่นี่ <laughs> มันเกิดความผูกพันนะคะ มันเกิดความผูกพันก็คือว่าอย่าง แรกๆเราจะเป็นคนที่แบบอารมณ์รุนแรงอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กเราเป็นคนที่เป๊ะอะค่ะ ก็คือ perfectionist เนาะก็คือต้องเป๊ะเด็กๆต้องเป๊ะแต่ว่ามาอยู่ที่นี่ทำให้เราผ่อนคลายทุกอย่างเลยก็คือโอเคค่อยๆพัฒนาไปนะไม่สบายก็ค่อยๆ ดูแลรักษาไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้องบางทีเราพูดอย่างนึงเขาก็จะไปทำอย่างนึงเรามันก็ทำให้เราปรับเปลี่ยน พฤติกรรมอารมณ์ของเราไปด้วยแล้วก็เต็มที่แล้วก็เต็มใจที่จะดูแลน้องพวกนี้ด้วยใจจริงๆอะค่ะ
ในส่วนของผมก็จะดูแลในส่วนของ การระดมทุนนะครับเราก็จะมี หลักๆประจำปีใน1ปีเนี่ยเราก็จะมี4อีเวนต์นะครับเป็นจัดกิจกรรมเพื่อสร้างการรับรู้เนาะนะครับให้ผู้คนเนี่ยมีโอกาสเข้ามาภายในสถานสงเคราะห์และขณะเดียวกันกิจกรรมเหล่านั้นนะครับก็เป็นการระดมทุนนะครับเข้ามาภายในสถานสงเคราะห์เหมือนกันนะครับในปีแรกเนี่ย ไตรมาสแรกเนี่ยเราจะมีในส่วนของ จัดเป็นของเขาเรียกว่าอะไรครับ ทุกปีเราจะมี4ไตรมาสเนาะนะครับไตรมาสที่1 2 3 4เนี่ยจะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป นะครับในส่วนของไตรมาสที่1นะครับเราจัดทำเป็นเสื้อการกุศลนะครับภายใต้สถานการณ์โควิดนะครับแขกไม่สามารถเดินทางมาหาเราได้นะครับแล้วก็แต่แขกก็ยังอยากจะสนับสนุนบริจาคนะครับเราก็ได้รับนโยบายจากคุณพ่อเสือนะครับว่างั้นเราผลิตเสื้อที่เป็นผลงานจากศิลปะจากเด็กๆเนี่ยนะครับนำมาจำหน่ายเพื่อหารายได้นะครับส่วนไตรมาสที่2ก็มีเรื่องของสถานการณ์โควิดอยู่นะครับเราก็ยังระงับบางโครงการเอาไว้นะครับ ไตรมาสที่3เรามีทอดพระป่าสามัคคีนะครับเนื่องจากว่าที่นี่ถึงแม้จะก่อตั้งโดยศาสนาคริสต์หรือคาทอลิกก็จริงแต่เด็กส่วนใหญ่นะครับก็เป็นเด็กชาวพุทธมากกว่า 90% นะครับดังนั้นเนี่ยก็เกิดโครงการหนึ่งขึ้นมาก็คือ ทอดพระป่าสามัคคี2ศาสนานะครับเป็นศาสนสัมพันธ์ที่ทำร่วมกันนะครับทั้งพุทธทั้งคริสต์ทั้งอิสลามนะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับปีนี้นะครับเราทอดพระป่ามีเป้าหมายก็คือ ซื้อรถตู้คันใหม่นะครับเนื่องจากรถตู้ที่เราใช้รับส่งเด็กพิการเนี่ยก็ใช้มา10กว่าปีแล้วนะครับก็ เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยเนาะที่เราจะพยายามระดมทุนเพื่อช่วยเหลือน้องๆผู้พิการนะครับในส่วนของไตรมาสสุดท้ายเดือนธันวานะครับวันเสาร์ที่18ธันวาเนี่ยเราก็จัดกิจกรรมเป็นงาน Heart Hug Home นะครับก็จะมีในส่วนเป็นงานประจำปีนะครับก็จะมีเรื่องของการออกร้านการกุศลบูธอาหารนะครับจะมีในส่วนของชิงช้าสวรรค์บ้านลมเนื่องจากว่าเด็กๆโอกาสที่เขาจะออกไปข้างนอกนะค่อนข้างจะน้อยนะครับเราก็เลยจัดนะครับให้เป็นเหมือนปีละครั้งเฉลิมฉลองให้กับเด็กๆทุกๆคนที่อยู่ที่นี่นะครับผม
ผมก็เป็นคนพิการคนหนึ่งแต่ว่าเราก็ มีใจอยากจะช่วยเพราะว่าในศูนย์เนี่ยน้องๆคนพิการเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เรียนหนังสือ ก็ด้วยสภาพร่างกายด้วย การเดินทาง จะไปเรียนมันก็ลำบาก ก็เห็นตรงนี้ว่าเรามีโอกาสดีกว่าน้องๆพิการคนอื่นก็อยากจะทำงานตรงนี้เพื่อช่วยเหลือน้องๆด้วย
น้องทับทิมได้มีโอกาสไปเข้าเฝ้า โป๊ปใช่ไหมคะเมื่อที่ท่านเสด็จมา ที่กรุงเทพ วันนั้นน้องก็ไปพร้อมกับน้องๆหลายคนมีน้อง
ทุกๆเช้าทำไงครับ
ช่วยมิซา
มิสซา <laughs> ทุกๆเช้าเด็กๆที่นี่
ก็แบบสงบ
วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาบนถนนรังสิตนครนายก เปิดสอนหลักสูตรนานาชาติสื่อการสอนภาษาอังกฤษประกอบด้วย 5 คณะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ และอีก 15 สาขาที่ นอกจากเงินกู้กยศแล้ว วิทยาลัยพร้อมมอบทุนเรียนดีจำนวนมาก เปิดรับสมัครนักศึกษาปีการศึกษา 2564 แล้ว วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา การศึกษาเพื่ออนาคต
เพราะเรารู้ว่าชีวิตของคุณมีค่ากับใครอีกหลายคน บริษัทอินเตอร์การ์ดกรุ๊ปประเทศไทยจำกัด
เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 9 พฤษภาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดราชินีสวรรค์ณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้ก่อนทรงนำสวดพระองค์ทรงนำสัตบุรุษพิจารณาถึงความหมายของการปฏิบัติตามความรักของพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสว่า มันคือการแสดงออกที่ดีที่สุดในการมอบตนเองเพื่อรับใช้ผู้อื่น
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงนำแนวทางการแบ่งปันของ
Nel Vangelo di questa domenica
พระองค์มาจากพระวรสารประจำวันนี้ของนักบุญยอห์นบทที่ 15 ข้อ
Gesù che portano coloro
9 ถึง
che
17 เรื่องเถาองุ่นแท้
rimangono
ทรง พินิจพิเคราะห์ผลที่จะเกิดขึ้นเมื่อคริสตชนดำรงอยู่ในความรักของพระเยซูเจ้า
uniti a Lui. Questo frutto è l'amore.
พระองค์ตรัสว่า พระเยซูเจ้าทรง
Riprende ancora il verbo chiave,
เชื้อเชิญเราให้ดำรงอยู่ในความรักของพระองค์
rimanere.
เพื่อ ว่าความชื่นชมยินดีของพระองค์จะได้อยู่ในตัวเรา
Ci invita a rimanere nel suo amore,
และความ
perché la sua gioia sia in noi
ชื่นชมยินดีของเรา ก็จะเปี่ยมล้น
e la nostra gioia sia piena. Rimanere nell'amore di Gesù.
ความรักนี้มีจุดเริ่มมาจากพระเจ้าพระบิดาพระผู้ทรงเป็นองค์แห่งความ
Ci chiediamo qual è questo amore in cui Gesù
รัก และไหลหลั่งเหมือนดั่งสายน้ำผ่าน ทางพระเยซูเจ้าพระบุตร
ci dice di rimanere
ของพระองค์มาสู่เรา
per avere la sua gioia? Qual è
ความรักที่พระเยซูเจ้าทรงประทานให้แก่เรานั้น
È l'amore che ha origine nel Padre,
เหมือนกับ ความรักที่พระบิดาทรงรักพระเยซูเจ้า
perché Dio è amore.
มันเป็นความรักที่ บริสุทธิ์
E questo amore del Dio, del Padre,
ปราศจาก เงื่อนไขใดๆและประทานมาให้แบบฟรีๆและโดยการ
come un fiume scorre nel Figlio Gesù e attraverso di Lui
มอบความรักนี้ให้แก่เราพระเยซูเจ้าก็ทรงปฏิบัติต่อเราเหมือนอย่างเพื่อน
arriva a noi, sue creature.
พระองค์ทรงทำให้
Anche io ho amato voi.
เรารู้จักพระบิดาและพระองค์ทรงเกี่ยวโยงเราเข้า
L'amore che Gesù ci dona
ในพันธกิจเดียวกันกับของพระองค์
è lo stesso
นั่นก็ คือพันธกิจเพื่อ
con il quale il Padre ama Lui.
ชีวิตของโลก และเราจะดำรงอยู่ในความรักของพระเยซูเจ้าได้ก็ด้วยการปฏิบัติตามพระบัญญัติของ
Amore puro, incondizionato, amore gratuito.
พระองค์
Non si può comprare, è gratuito.
ในทำนอง เดียวกันพระเยซูเจ้าทรงสรุปพระ
Donandolo a noi, Gesù
บัญญัติของพระองค์ด้วยข้อความ
ci tratta di amici
ที่ว่า
con questo amore,
ให้ท่านทั้งหลายรักกันเหมือนดั่งที่เรารักท่าน
facendoci conoscere il Padre e ci coinvolge nella sua stessa
การรักเหมือนอย่างพระคริสต์ หมายถึงการ
missione per la vita del mondo.
ก้าวข้ามความเป็นตัวตนของตนเอง
E poi
และเปิดใจรับ บรรดาผู้ที่เขาขาดแคลน
possiamo farci la domanda:
กว่า
come si fa a rimanere in questo amore?
การที่ จะรักเหมือนอย่างพระคริสต์ นั้นหมายถึงการ
I suoi comandamenti Gesù li ha riassunti in uno solo,
มอบตนเองเพื่อรับ ใช้พี่น้องชายหญิงของเรา
questo:
เหมือน อย่างที่พระองค์ทรงทำในการ
che vi amiate gli uni gli altri
ล้างเท้าบรรดาศิษย์
come io
มันหมายถึงการ ทำตนให้เป็นประโยชน์เหมือนอย่างที่เรา
ho amato voi.
เป็นและกับสิ่งที่เรามี
Amare come ama Gesù
นี่หมายถึงการรักที่ไม่ใช่ด้วยคำพูด
significa mettersi sempre al servizio.
หากแต่เป็นรักด้วยการกระทำ
Servizio dei fratelli,
จาก นั้นพระองค์จึงทรงตั้งข้อสังเกตว่า
come ha fatto lui nel lavare i piedi ai discepoli.
การรักเหมือนอย่างพระคริสต์
Significa anche uscire da sé,
เรียกร้องเราให้ละทิ้งความรัก แบบอื่นๆที่โลกมอบให้
distaccarsi dalle proprie sicurezze umane. Chi ama il denaro non ama come ama Gesù.
อย่างเช่น การรักเงินทองรักความสำเร็จหรือรักอำนาจ
Amore per il successo, la vanità, per il potere.
หนทาง จอมปลอมเหล่านี้ทำให้เราห่างไกลจากความรักของพระเจ้าและทำให้เรากลายเป็นคนเห็นแก่ตัว
Queste strade ingannevoli di amore, tra virgolette, ci
หลงตัวเอง
allontanano
และเอาแต่ใจตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆและการเอาแต่ใจตนเองก็จะทำให้ความรักของเราเสื่อมถอยเหยียดหยามผู้อื่นและทำให้คนที่เรารักต้องทนทุกข์
dall'amore del Signore e ci portano a diventare sempre più egoisti, narcisisti, prepotenti. E la prepotenza
ทรมาน
conduce a una degenerazione dell'amore,
การที่ผู้หญิงจำนวนมากต้องทนทุกข์กับ
ad abusare degli altri,
ความรักที่ไม่แข็งแรงจนกลายเป็นความรุนแรงขึ้นมานั้นก็เป็นเพราะว่ามันไม่ใช่ความรัก
a far soffrire la persona amata. Penso all'amore malato che si trasforma in violenza
การรักเหมือนอย่าง ที่พระเจ้าทรงรัก เรา
e quante donne
หมายถึงการ ชื่นชมผู้คนที่อยู่เคียงข้างเราและเคารพในเสรีภาพของพวกเขา
ne sono vittime oggi giorno delle violenze.
รักพวก เขาอย่างที่พวกเขาเป็นโดยไม่เรียกร้อง
Questo non è amore.
สิ่งใดตอบแทน
Amare come ci ama il Signore vuol dire
และนอกจากนี้มันยัง
apprezzare la persona che ci sta accanto,
หมายถึงการเอาชนะความปรารถนาที่จะไปควบคุมผู้อื่น
rispettare la sua libertà, amarla così com'è, non come noi vogliamo che fosse, com'è, gratuitamente.
แทนที่จะมอบตนเองให้กับผู้อื่น ที่สุด พระองค์ทรงเชื้อ
Chi abita nel culto di se stesso abita nello specchio.
เชิญคริสตชนให้ดำรงอยู่ในความรักของพระเยซูเจ้า
È sempre guardarsi.
เพื่อให้ ความชื่นชม
Ci chiede di uscire dalla pretesa di controllare e gestire gli altri.
ยินดีของเรา เปี่ยมล้น พ ระองค์ตรัสว่า
Non controllare, servirli,
ความชื่นชมยินดีที่ได้รู้ว่าเราเป็นที่รักของพระเจ้าทั้งที่เราเอาใจ
ma
ออกห่าง
aprire il cuore agli altri.
นั้น ทำให้เราเผชิญกับการ
Questo è amore, e donarci agli altri.
ทดลองในชีวิตได้อย่างมั่นใจ ทำให้เราดำเนินชีวิตผ่านพ้นวิกฤตต่างๆได้ดียิ่งขึ้น
Cari fratelli e sorelle, dove conduce le prove della vita,
การเป็นประจักษ์ พยานที่แท้จริงของเราเกิดจากการดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีนี้
ci fa attraversare le crisi per uscirne migliori. E nel vivere questa gioia che consiste il nostro essere veri testimoni,
เพราะ ความชื่นชมยินดีคือเครื่องหมาย เฉพาะของคริสตชนแท้จริง
perché la gioia
แล้วทรงสรุปโดยทรงภาวนาว่า
è il segno distintivo del vero cristiano.
ขอพระแม่มารีผู้ได้รับพระพร
Il vero cristiano non è triste,
ช่วยเราให้ดำรงอยู่ในความ รักของพระ
sempre ha quella gioia dentro anche nei momenti tristi.
เยซูเจ้า และ เจริญขึ้นในความรักที่เรา มีต่อทุกๆคน
Ci aiuti la Vergine Maria a rimanere nell'amore di Gesù
เป็นประจักษ์พยานถึง ความชื่นชมยินดีของพระเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนชีพ
e a crescere nell'amore verso tutti, testimoniando la gioia del Signore risorto.